โอเค โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมปลาฉลามนะนี่รูปหน้าปกอย่างนี้นะ โอเค ปลดล็อกได้ทั้งหมด3ตัว อันนี้คือตัวที่1และตัวที่2นี่ตัวที่3อันนี้ต้องใช้ตังค์1เราช่างมาเถอะไม่อันนี้อยู่โอเคปะเล่นเลย เกมนี้มันจะ โหลดที่ยากอยู่มันไม่เสียตังค์โหลดฟรี แล้วมีปลาฉลามในเกมด้วย ไอตัวเมื่อกี้มันก็ขี้โกงอ่ะ มันมีเหมือน jetpack อ่ะ เป็นปลาฉลามที่มี jetpack มันบินได้ด้วยอ่ะ อันนี้ผมพูดจริงนะเป็นปลาฉลามตัวยักษ์ พูดจริงเอ้ยบินเลยนะฮะ นี่เลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยว วัดรือ ใต้ทะเลด้วยคือไม่มีอะไรนะฮะ ได้โปรดโอ้ กัดตัวทำไมวะเนี่ย มาดิมาดิ ปลาฉลามเดือด ไม่เชื่อหรอกเรื่องงมงายปลาฉลามเดือดหำมาโอ้เชื่อแล้วไม่น่าพูด โอเคกูเชื่อแล้วโอ้ย อะไรวะเนี่ย ต้องมาโฆษณาฟรีเขาอีกแล้ว
ดาวน์โหลดแอป Shopee วัน รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา0
ฮะ
บาท
คือห้ามแตะอะไรแล้วตอนเนี้ย
0 บาท เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ 1.
พูดจริงห้ามแตะอะไรเลย
ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน 2. เลือกสินค้าที่ต้องการจากหน้าสินค้านี้ 3. เลือกสินค้าฟรี 1 ชิ้น 4. เลือกซื้อดีลสุดพิเศษเพื่อรับสิทธิ์ส่งฟรี 5. ชำระเงินและรอรับสินค้าที่คุณเลือกไว้ได้เลย อย่ารอช้า สินค้ามีจำนวนจำกัด Love Shopping โหลด Shopee
โอเคได้สุดก็ได้ละ เกิดใหม่ละ เฮ้ยไอ้นี่มันโอ้ ปลาปิรันย่าที่ผมเคยเห็นนะใน YouTube แล้วแมงกะพรุนตัวนี้มันเป็นตัวอุ้ยอุ้ย อุ้ยตายแน่ตาย โอ้ แอะตาย นะฮะ ต้องโฆษณาอีกรอบหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวเกมเนี่ยมันให้เล่นดีเลย จอไปจอด <coughs> yes โอเคเล่นไม่ได้ละ โอ้ย ไปแล้ว มาที่ไหนวะเนี่ย เอ้ย หึ วเวชวเฮ้ย อะไรอ่ะอันนี้ โอ้ระเบิดยักษ์ เมื่อกี้ก็ว่าอะไร ระเบิดโคตรใหญ่เลย ระเบิดอย่างใหญ่อ่ะ เออ พูดจริง เออ เออ ไฟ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  เฮ้ย บ้าปะเนี่ยในทะเลมันมีไฟด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย ไฟอีกแล้ว ไฟแล้วช่วยด้วยเพื่อน เอ้ยเดี๋ยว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  ล่าง ไม่ใช่ล่าง อุ้ย อุ้ยถ้ากูเป็นอมตะเนี่ยกูเอาเลย ไม่มีมันจะไม่มีปลาตัวไหนให้กูกินเลยเหรอ อุ้ยไอแมงกะพรุนนี่แหละโคตรน่าจะโคตรน่าจะระวังสุด ที่สุดเลย ไอแมงกะพรุนกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง ไอ้เหี้ย กูเกลียดมึง อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมตายเฮ้ยเดี๋ยว ตอนนั้นผมปลดล็อกอันนั้นได้นี่ ผมสามารถปลดล็อกลูกปลาฉลามได้ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด2ตัวแล้ว แต่ตัวนี้มันผมปลดล็อกไม่ได้อะปลาฉลามหัวค้อนเพราะว่ามัน ใช้เพชร20อะแล้วดูเพชรผม1อะไรอะ อย่างงงอะฮะ เฮ้ย ปึ๊บ อุ้ย โอ้ย <coughs> เสียงแหก อีกแล้วเหรอ โอ้ทุกวันแล้วเนี่ย บางวันจะไปเจอจะไป ฉลามตูได้ถึงกับตรงนี้เลยเหรอ เอาจริงเถอะ ไอ้ปู หนึ่งสองสาม เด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  หนึ่งจุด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 ไป เฮ้ยปลาตัวนี้มันเกลียด เฮ้ยแต่จะไม่ได้อยากให้คนเห็นก่อนที่กูจะ ตายเดี๋ยวก่อน ตายไว้ก่อนเถอะ นะ กูขึ้นได้ถึงนี้เลยเหรอ ดูดิฮะ โอเคเพื่อนทุกคนนะ ทุกคนที่เคยมาดูอยู่นี่นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะโหลดเกมปลาฉลามอันใหม่ด้วยนะ มีสองอัน ปลาฉลาม เกมปลาฉลามนี่มันจะขึ้นบกกันได้ เดี๋ยวผมมาที่ไหนเนี่ย เหี้ย มาที่นี่ มาตรงนี้ กูจะรอดไหมเนี่ย ขอไม่ให้มันมีปลา ทุกคนเชื่อผมไหม ผมกล้าปูอะไรเยอะได้เยอะแล้ว แล้วคราวนี้ไม่มีปูเลย แม้แต่ตัวเดียว เป็นปูยักษ์ โอ้ มันหายไปไหน ผมก็ถามว่ามันหายไปไหน มันไปเที่ยวเหรอครับ ไปเที่ยวน่าจะไม่ถึงหลายวันขนาดนี้ เพราะกูเป็นอมตะโน่ไงแล้ว เวชอมเดินเดินช้างดาวดาวแววแววแวว เดี๋ยวมัน อ๋อ ไม่มีดี ไปดีกว่า เดี๋ยวไม่ได้เข้าไป กลับด่วน อ่ะ มาตรงนี้เสร็จแล้วก็ไป ด่วนเลย ไม่ได้มาตรงนี้ โอ้โห มาผิดทางเฉย อันนี้กูจะกิน เอ้ย เดี๋ยว อุ้ย มีทางต่อไปด้วยเหรอ ไม่ เล่นกันต่อเลย สอง สอง ฮะ โอ้ย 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 เดี๋ยว ใครมาขับอันนี้เล่นเนี่ย โอ้ย โอ้ย เพื่อนกู เพื่อนทรยศนี่หว่า นี่ไง เที่ยวมาเต้น น่า อุ้ย อุ้ย เพื่อน อ้วน มานี่แล้ว ไม่มีอะไร เออ แม่ หัวศอกแม่งไปโดนหัวเลย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะ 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 แหว รู้แล้วสิ ต้องขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มีดีซีใต้น้ำอีก อยากรู้ว่า อุ้ย เดี๋ยว บ้า ตรงนี้เหรอ นี่นอนนี่เหรอ หนึ่งสุด ไม่ ไม่อะไม่อยากอาบน้ำ